สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว เครื่องฉีดแอลกอฮอล์ฮะ เป็นแบบนี้ อันละ139 บาท เอ้ย135 บาท มาดูกัน ก็จะมีอันนี้ หนึ่งอัน แล้วก็ สายชาร์จ สายชาร์จแบต อันนี้ก็ไปเสียบกับที่ชาร์จโทรศัพท์ได้เลย โอเค แบบเสียบแบต ปุ๊บ โอเค ตรงนี้อันนี้ ใส่ ยังไงเนี่ย ใส่แอลกอฮอล์ตรงนี้ เฮ้ย เสียงอะไร เปิดยังไงวะ อ๋อ มันจะมีล็อก ตรงนี้ บิด ก็บิด มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ นิดนึง บิด ปึ๊ด ออก แล้วเราก็ มันจะเป็นแบบนี้ เอาแอลกอฮอล์ใส่อันนี้ ดูแบบก่อน โอเค แล้วก็แอลกอฮอล์ ใส่เข้าไป ในนี้ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็ปิด มันจะมีล็อกของมันอยู่นะ เป็นลายอย่างเงี้ย เล็งให้มันตรงกัน ปิดเข้าไป โอเค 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 โอเค
ว่าแล้วไม่มีใครอยู่เหรอ ให้ทำความสะอาดโอ้ฉันขี้เกียจตาหาเลยเหนื่อย
แล้วเราก็ กดโอ้โห แล้วเราก็กดอีกทีคือหยุด ดีแม่มาดูดิ ดีมากอ่ะ
คืออะไร
นี่เลยนะ ก็แอลกอฮอล์แบบพ่นตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็ถือไว้ให้แต่ดูละอองที่ออกมานะ โอ้โหสุดยอดอ่ะดีนะเนี่ยเป็นละอองแบบเนี้ย เล็กๆไม่เราจากฉีดตรงไหนเราก็ฉีดอย่างเงี้ยเราก็ไปจุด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 พอเราอยากปิดเราก็
อ๋อเราต้องเปิดไว้อย่างนี้เลยเหรอมัน โห
นี่ไง ก็เหมือนเราไปฉีดแบบเนี้ย
เท่าไหร่อ่ะ
135 บาท เนี่ยดูใหม่รอบหนึ่ง มันดีมากเลยนะ คิดว่าดีนะเนี่ยมันเป็นละอองแบบดีอ่ะไม่เปลืองนะเนี่ยดูรู้สึกว่าไม่เปลืองด้วยเนี่ยออกเป็นเบา
และรีวิวขายให้เขาเหรอ
ๆอะไร ซื้อมาใช้เนี่ย
รีวิว แล้วรีวิวทำไมอ่ะ แปลว่าโฆษณาให้เขาเหรอ
โอเค ถือว่าโอเค ขอบคุณมากครับที่รับดูรับชม